มาเลยค่ะคุณพี่ขาใครกำลังมองหาหมอนใบใหม่นะคะ หมอนข้างใบใหม่เนาะแม่ อยากเปลี่ยนหมอนนะคะ วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์อีกแล้วเนาะปกติเนี่ยเราไปซื้อหมอนเนาะแม่เนาะใบหนึ่งก็คือแบบไม่ต่ำกว่า 200 บาท แต่วันนี้ค่ะนะคะ ใครเข้ามาในไลฟ์น้องจ๋านะ เดี๋ยวเปิด flash sale ให้เลยพี่ๆนะคะ ซื้อ 2 ได้ไปอีก 1 นะคะแม่ซื้อหมอน 2 ใบ วันนี้นะคะ ได้หมอนข้างไปอีก 1 ใบ รวมทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ จากราคาเต็มเนี่ยนะคะ 210 บาท เหลือแค่ 160 บาทเท่านั้นนะคะ เหลือแค่ 160 บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่ๆจ๋าใครเข้ามาแล้วเนาะ เห็นตะกร้า flash sale ไม่ต้องตกใจ คุณพี่สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินตอนนี้ได้เลยนะคะสำหรับสินค้า flash sale ตะกร้า flash sale น้องจ๋ามีให้จำนวนจำกัดนะคะ ไม่ถึง 100 เซตเนาะแม่หมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือรีวิวจึ้งรีวิวปังขายดีมาก วันนี้เลยเอามาเปิด flash sale ให้พี่ๆทุกคนเลย ใครเข้ามาแล้วนะคะกำลังอยากได้หมอนใบใหม่ หมอนข้างใบใหม่ ตัวนี้เป็นหมอนใยสังเคราะห์นะคะ นอนได้สบายๆเลยค่ะคุณพี่ เป็นเกรดเดียวกับโรงแรมเลยนะคะ หนุนหัวได้แบบสบายๆเลยเนาะ ใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยหมอนใบเก่ามันแบนมันแฟบแล้วคุณพี่อยากได้หมอนใบใหม่นะคะ กดตัวนี้ไปใช้ได้เลย วันนี้คุณพี่ได้หมอนไป 2 ใบ หมอนข้างอีก 1 ใบ รวมทั้งหมดเนี่ยได้ไป 3 ชิ้น ราคาคุ้มมาก ใครเข้ามาในไลฟ์แล้วไม่อยากให้พลาดราคาดีๆ แบบนี้เลย คุณพี่สามารถกดสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ วันนี้เหลือแค่ 160 บาทเท่านั้นจ้ะ มีคูปองจัดส่งฟรีไหมคะ มีค่ะ คุณพี่เก็บคูปองได้เลยนะจ๊ะ จิ้มไปที่ตะกร้าด้านบนสุดจะมีคูปองนะคะ หลายใบมากๆเลยเนาะ แต่ละเครื่องเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันนะคะ เผลอๆบางคนเนี่ยเห็นราคาถูกกว่าที่น้องสาบอกอีก เพราะว่าพี่ๆเนี่ยได้คูปองพิเศษไป รีบกดสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินได้เลย ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ว่าสั่งซื้อแล้วจ้ะ เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะคะคุณพี่นะคะ วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลย ซื้อหมอน 2 ใบนะคะ ได้หมอนข้างไปอีก 1 ใบเนาะแม่เอาไปกอดอุ่นๆได้เลย วันนี้ราคาเหลือแค่ 160 บาทเท่านั้นเลยจ้า แม่ไม่ต้องไปซื้อราคาแบบ 200 300 เลย วันนี้น้องสาเปิด flash sale ให้พี่ๆเลย แต่ว่าต้องรีบกดชำระเงินภายในไลฟ์ตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าแอดมินกระซิบมาแล้วว่า ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์แล้ว จะหมดแล้วค่ะสำหรับสินค้า flash sale นะคะ มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมเพิ่มแล้วเนาะนะคะ พี่ๆไปกดราคาเต็มได้เลย ถ้าใครไม่ทันตะกร้า flash sale วันนี้น้องสาเอามาเปิด flash sale ให้ เพราะว่าสินค้าตัวนี้คือรีวิวดีมาก แล้วก็ได้ป้าย Top Choice ด้วยนะคะ รีวิวคือ 4.8 ดาวเลย สามารถเอาไปนอนแบบสบายๆที่บ้านได้เลย หรือใครที่แบบว่าญาติมาบ้านบ่อยๆ ต้องการสต็อกหมอนไว้เนาะเผื่อเพื่อนมาเผื่อคนนู้นมาคนนี้มานะแม่กดสั่งซื้อในไลฟ์ตอนนี้ไปได้เลย ซื้อ 2 ได้ไปอีก 1 นะคะ หมอน 2 ใบ หมอนข้าง 1 ใบ 160 บาท ตกใบละไม่ถึง 60 บาทอะแม่ ราคาคุ้มมากแล้วจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ใครอยากชำระเงินปลายทางคุณพี่กดสั่งซื้อในไลฟ์ตอนนี้ได้เลยเลือกชำระเงินปลายทางนะคะ รอรับสินค้ากันไปนะคะ วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เนาะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะสำหรับหมอนนะคะ วันนี้ได้ถึง 3 ชิ้นเลยนะคะ ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยจ้ะใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ว่าสั่งซื้อแล้วจ้ะน้องสาวเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยค่ะคุณพี่นะคะ ใครอยากได้สินค้าไวๆเนาะบอกน้องมาได้เลยนะคะ ว่าสั่งซื้อแล้วค่ะนะคะ น้องจะบอกพี่แอดมินนะคะ เตรียมแพ็คออเดอร์ให้พี่ๆจัดส่งให้พร้อมกับรอบแรกไปเลย แม่จะได้รับสินค้าไวขึ้นกันนะคะอ่ะรีบกดรีบเก็บนะคะ สินค้า flash sale จะหมดแล้วนะจ๊ะใครยังไม่ชำระเงิน รีบชำระเงินด่วนๆเลยนะคะ